สวัสดีครับ ผมประสงค์กาดก้องนะครับ ผมอยู่บ้านเลขที่ 148 หมู่ 3 ตำบลลังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมทำการเกษตรสวนผสมครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกพืช ปลูกผลไม้ เลี้ยงปลาคาร์ฟ มีปลูกอินทผลัม มะพร้าว แล้วก็มี silver oak มี peach palm มีป่าไม้เบญจพรรณครับ ไม้ผสมผสานนะครับมีประมาณจัก500กว่าต้น ไม้ไผ่ด้วย นาข้าวอีก15ไร่ครับ ตอนที่มาทำสมัยแต่ก่อนผมก็อยู่เทศบาลอยู่อบตเนาะอยู่มา10 กว่าปี ก็พาทีมงานอบตไปดูงานหลายที่ครับ ผมก็ไปเก็บประสบการณ์มาว่า เอ๊ะทำขนาดนี้เราอาจจะทำได้ก็เก็บมาทีละนิดละหน่อย จนเราได้ออกมาจากเทศบาล ก็เลยมาขุดบ่อปลา ที่ตรงนี้มันทำไมไม่ได้ครับ มันเป็นที่ช้ำแฉะ เดินลงก็มีแต่หญ้าแต่ไอเต็มทำอะไรไม่ได้ พักพวกกันเลยเอ้าขุดมาขุดไป ให้ดินก็ฟรีเราก็เลยบ่อได้บ่อก็เลยว่าเอาปลามาปล่อยปลามาปล่อยเอ๊ะมันปลามันก็อยู่ ก็เลยมายกที่อยู่อาศัย ยกที่อยู่อาศัยให้ลูกน้องมาดูปี2 ปี ลูกน้องมันจะกลับบ้าน ผมก็เลยเอ้า ลูกน้องไม่มันจะกลับบ้านแล้วผมต้องมาเฝ้าปลามาเฝ้าของก็เลย แรงบันดาลใจก็ผมก็มันชอบเกษตรมาตั้งแต่กำเนิดเลยเกิดมาก็อยู่กับเกษตร อยู่กับวัวกับควายไถไร่ไถนา ไม่เคยชอบไป <laughs> ทำการเมืองก็ไปเขาเชิญไปก็ไปครั้งหลังสุดนี่เป็นรองนายกเทศมนตรีครั้งสุดท้ายนี่หลังจากนั้นก็หยุด เดี๋ยวนี้ก็ยังเขาก็ยังเชิญไปที่เป็นที่ปรึกษาอยู่แต่ว่าไม่ได้รับเงินอะไรเขาหรอกไม่เอาหรอกเชิญไปเป็นที่ปรึกษาให้มีอะไรแรงบันดาลใจก็ผมไปดูงานมา ผมก็เลยมาปรับแต่งพื้นที่เรามาทำเกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพ่อปลูกทุกอย่างที่กินได้ ที่ขายได้กินได้ เหลือก็ขาย เรามาอยู่นี่เราเหมือนกับรายได้เราก็ยังไม่มีอะไรมากพอจะเท่าไรดอกแต่พออยู่ได้ครับพออยู่ได้แต่ได้จริง ๆ ก็คือความสุข สวนผมมีต้นอินทผลัมครับปีนี้เป็นปีที่ 4 ปีที่แล้วนี่ขายได้ 120,000 มันมี 4 สายพันธุ์ครับมีบาฮีมีโคไนซี่ อัมเอสดาฮานพันธุ์ที่เป็นพระเอกที่สุดกับเบมครับที่ขายดีปีที่แล้ว กิโลละ300ก็ไม่พอกัน พันธุ์อื่นขายกิโลละ200กิโล150กับพันธุ์เบม บอกมันตัวเก่งของสวนผสม ขายกิโลละ300ไม่พอกัน ซื้อแล้วซื้ออีก แล้วก็มีมะพร้าว100 ต้นครับถึงเวลาเขาก็มาตัด ถึงเวลา7 วันหรือ10 วันเนี่ยเขาก็ มาตัดเอาผมขายลูกละ7 บาทเขามาตัดเอาเอง แล้วก็มี ไม้ประดับเป็น silver oak เขาว่าเป็นไม้ที่อากาศดีเป็นไม้ประดับไม้ขุดล้อมเพื่อไว้พืชสวนโลกหากจะได้ขาย นี่ก็ปลูกมาได้ปีนึงละต้น2 นิ้ว420 ต้นครับ ก็คิดว่า พืชสวนโลกอีก3 ปีก็คงจะ ขุดล้อมได้ เราก็จะได้แนะนำเขาว่า อันนี้เป็นไม้ช่วยอากาศเขาว่าอากาศมันจะดี เขา ที่เขาขายเขาที่เขาคุยกันก็ว่านิ้วละ 1,000 บาทเราได้นิ้วกว่าแล้ว2 นิ้วแล้ว พีชปาล์มนี่เป็น คิดว่าเป็นพืชอนาคตถ้าใครเข้าไปดูจะเห็นว่าเป็นพืช เป็นอาหารของมนุษย์แทนเนื้อสัตว์โปรตีนสูง เทียบกับเนื้อสัตว์ได้ผมปลูกไว้50 ต้น เดี๋ยวอีกสัก ปีกว่าๆหรือ2 ปีก็คงจะได้ตัดมาลง หรือใครเข้าไปดูว่าพีชปาล์มมีประโยชน์ยังไง เข้าไปดูเลยครับผมก็ปลูกไว้ ครับผมมีปลูกต้นไม้เบญจพรรณ ไว้ประมาณสัก500 กว่าต้น ก็มี ยางนามี ทะยูงยูงไทยทะยูงไหหลำหรือเขาเรียกควงวลี แล้วก็ไม้ประดูแดงประดูแดง ไม้แดง ไม้มะฮกกะดี มีสะเดามีขี้เหล็ก ไม้ใหญ่ๆมีปลูกพืชแซมก็มีผักหวาน ที่เดี๋ยวนี้ไม้ผมก็โตใหญ่แล้วครับใหญ่แต่ว่าก็คงไม่ได้ขายในรุ่นของเราหรอก ถึงเวลาก็จะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเป็นมรดกตกทอดไป ขายตัวไอ้ต้นละ 5,000 ต้นละหมื่นกันไปรุ่นเราเนี่ยผมปลูกได้8 ปีก็ยังตะกโตและโตใหญ่ผมดูแล บำรุงรักษาดีมากเลยมีไม้ไผ่ อีกไม้ไผ่กิมซุงอีก12 กอได้กินทุกปี ผมปลูกข้าว15ไร่นะครับแต่ว่าใช้น้ำฝนอย่างเดียวผลผลิตมันก็คงไม่ได้เต็มที่ครับได้120กระสอบปุ๋ยก็ประมาณ5ตันแต่ก็พอเอาไว้กินเหลือก็แบ่งขาย ปลูกข้าวก็ไปปลูกมันได้ปีนึงได้สองรอบครับเพราะที่มันไม่ใช่มีน้ำซึมเนาะมาแค่ใช้ฝนอย่างเดียว ในแปลงของผมมีบ่อปลา บ่อใหญ่กับบ่อเล็กครับ บ่อใหญ่4ไร่ครับเนื้อที่4ไร่ผมเลี้ยงตั้งแต่ปลาบึกปลาสวายปลาเทโพ ปลานิลปลาในปลายีสกมีปลาใหญ่ครับหลายชนิด ปลานิลปลาในมันเพาะมันออกลูกเองทุกปีเยอะแยะได้กินได้อาศัย เวลาเราไม่มีอาหาร แล้วก็ให้ลูกน้อง มาตกเบ็ดเลือก กลางมองเอามาแจกกันมาไว้กิน รายได้ ต่อปี ประมาณ100,000 บาทครับ ก็มี บางปีก็ ทำพิชชิ่ง ปีก็ปีไหนไม่ทำพิชชิ่งก็เขาเหมากวดเขาเหมาลากเอาดางมาลากเขาก็เหมา100,000แต่ปีนี้เราก็หยุดมาพักมาปีกว่า ยังไม่ได้ทำต่อ หยุดให้ปลามันโตมากตัวละ20-30 โลมีครับปลาบึก ทีนี้ก็มีบ่ออีกบ่อหนึ่งบ่อเล็กประมาณจัก งานกว่าๆเลี้ยงเป็นเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟเนี่ยเอา เป็นปลาไว้สวยงาม แต่ว่ามีเขามาเห็นเขามาขอซื้อ ผมก็ขายไปตัวละ100 บาทตัวไหนสวยๆก็ถึง500 บาทหรือตัวละ1,000ครับบริจาควัดไปด้วย รายได้ของปลาคาร์ฟประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อปี เราทำมาหลายปีแล้วเนาะ 7-8 ปีแล้ว ที่ เห็นว่ามันเชิงเป็นรูปเป็นร่างแล้ว บางคนก็บอก ให้ทำมีโฮมสเตย์มี ที่พัก แต่เดี๋ยวนี้เราก็พอมีที่พักว่างเป็นโฮมสเตย์ เราจะพัฒนา ไปเรื่อยๆทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวดูงาน ต้อนรับพืชสวนโลกที่จะมาถึงปี72นี่คิดว่า โฮมสเตย์เราก็จะเตรียม พื้นที่รองรับ หรือจะมากางเต็นท์นอนก็ได้ เราจะพัฒนาไปคิดว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆให้พี่น้องใน จังหวัดอื่นก็ได้มาศึกษาดูงาน เหมือนกับเราที่เคยไปเที่ยวดูของเขา